สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้แนะนำรถหนึ่งคันอ่าแนะนำรถ ทดลองให้คันหนึ่งนะครับ มีแนะนำหลายคัน คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ ใบดันสวยนะครับรั่วซึมมีบ้างไม่เยอะนะครับ ก็จะไม่ได้ล้างยางหลังดีอยู่นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้ายก็แห้งดีอยู่นะครับ รถไม่ทันล้าง อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันผานพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัดให้ดูนะครับ เครื่องดีระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ทีนี้ผมฝากเกียร์สี่นะครับ โอ้วิ่งทำงานนะครับ ล้อลูกปืนแน่นอยู่นะครับ มีลูกหมากหลวมนิดนึงนะครับ ใบดันเต็มมีซึม บ้างนะครับ ไม่เยอะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ล้อแน่นนะครับ ลูกปืนแน่น มีลูกหมากตรงนี้หลวมนิดนึงนะครับ หมากตรงนี้หลวม หม้อน้ำปกตินะครับหม้อน้ำปกติ เครื่องแห้งดีอยู่นะครับ เดิมๆ ไม่มีไอระบายนะครับ รถไม่ทันล้างนะครับ ก็ ไม่หยดไม่ย้อยนะครับ มีแค่ซึมซึมล้างก็ใสอยู่นะครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เครื่องดีระบบดีอยู่นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับอันนี้ ตัดติดง่ายครับ ราคาตามสภาพ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ คันนี้ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับคันนี้ไม่ได้จดทะเบียนเล่มนะครับราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ แห้งๆอยู่นะครับ เช็ครั่วเช็คซึมแล้วนะครับไม่ ไม่มี รั่วนะครับ มากับผานห้าใบนะครับ ท้ายก็แห้งดีนะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ ไม่ได้จดทะเบียนเล่มนะครับรุ่นนี้ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบเดียวกับสามสิบสี่แรงคันนั้นนะครับ รุ่นนี้ก็ อากาศเย็นๆก็เผาหัวนิดนึงนะครับแล้วก็สตาร์ท อันนี้เป็นแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ผานยกเร็วนะครับเดินหน้าขึ้นช้าบ้างนะครับ รถใหญ่ๆนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้ มีหลายคันนะครับ เอ็ม ห้าพัน มีสามคันนะครับตอนนี้ แต่คันนี้ถูกที่สุดนะครับคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนเลยขายถูกกว่าเขานะครับ เครื่องก็ไม่มีไอนะครับ ล้อแน่นอยู่นะครับ ล้อแน่นชุดโฟวินก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ฝั่งนี้ก็แน่นนะครับลูกปืนล้อแน่นนะครับ ใต้ท้องก็แห้งดีอยู่นะครับรถแห้งดีอยู่ เปิดดูหม้อน้ำให้ดูครับ หม้อน้ำปกติอยู่นะครับ ยางหลังก็อยู่สัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อยางยังสวยอยู่ ยางหน้าก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชุดท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับหางยกก็ปกตินะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ คันนี้อีกคันนะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับราคาประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับคันนี้ สองแสนแปดหมื่น ตามสภาพนะครับ มีสองคันนะครับราคา สองแสนแปดหมื่น นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีเยอะนะครับ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละครับแต่ราคาย่อมเยานะครับ ผานพวนผัน ผานพวนห้าใบนะครับราคาของมือหนึ่งนะครับไปยี่สิบสอง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับอ่าแล้วก็ผานขุดมันตัวถูกสุดก็ตัวเล็กนะครับ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวตัดหญ้านะครับตัวตัดหญ้าเมตรยี่สิบ ราคาสองหมื่น อ่าจากสองหมื่นสี่นะครับลดให้ พันหนึ่งเหลือสองหมื่นสามนะครับ อันนี้อีกคันนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ลูกค้าท่านใดหารถใหญ่ๆนะครับ คันนี้สองเครื่องอันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับมีรีวิวให้ดูนะครับสองแสน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ สีสันก็สวยๆนะครับเดิมๆเดี๋ยว ขัดหน่อยสวยเลยนะครับคันนี้ทรงดีอยู่ ก็มี แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สาม สามแสนเก้าพัน อ่า สามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับ อันนี้ สี่สิบห้า แรงนะครับ เช็คพร้อมใช้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ แถมยางหน้าคู่หนึ่งนะครับ อ่า คันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับ เหลือคันนี้ว่างนะครับ ยี่สิบสอง แรง อิซากิ คันนี้อุปกรณ์ให้หางชิ้นหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ โลโวนะครับ อ่า หกสิบ แรงนะครับ คันนี้ โลโวที เอ่อ เอ่อ ยูโร หกสิบ แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ อ่า สามแสนห้า ลดให้หมื่นหนึ่งนะครับ เหลือ สามแสนสี่หมื่น บาท รถปี หกสอง นะครับ ใช้งานแค่ สอง ปีเองนะครับ อันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยันมา สามสิบห้า แรง คันนี้เพิ่งมายังไม่ทันรีวิวลูกค้ามาดูหน้าร้านนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ มัดจำไว้ ก็มี สามสิบหก แรงนะครับ L คูปต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ อันนี้เครื่องเกียร์ดีไม่ได้ล้างนะครับ ยางก็ดีสภาพประมาณยางหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฐานก็ดีนะครับ ราคายังไม่ปรับสภาพนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้ สวยๆเดิมๆ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ แมคโครนะครับ คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งจุดสาม เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ มีผ่าน สนใจก็มาดูรถทดลองขับได้ที่ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้สาขาสอง ข้างในก็จะมีคูปต้า แอล สี่เจ็ด แล้วก็ สามสิบสี่ อีกนะครับ สน สนใจก็ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ